เราทำความเคารพอ่อนน้อมทางกายทางใจทางวาจาทางกาย จึงได้ขึ้นชื่อว่าตัวของเราเป็นผู้พุทธบูชา ตลอดถึงดอกไม้ จะได้จุดแสงสว่างเวลาตอนยามค่ำในวันนี้ เราพร้อมพากันตั้งใจให้เก็บเล็กผสมน้อย พระอริยะทั้งหลายที่ได้สำเร็จในศาสนาพุทธเจ้าโคตมะของเรา บางองค์นั้นได้ทำบุญกับพุทธเจ้าตั้งใจตลอดในชีวิตนั้น เป็นนิสัยเป็นปัจจัยตลอดมา บางองค์ได้ทำบุญกับพระอรหันต์พระธุดงค์ เป็นนิจการตลอดมา บางองค์นั้นได้ทำ